สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่น deck Royal Paladin นะครับในสายของ Buster นะครับ โดยหลักๆเนี่ยผมจะเน้นเป็นพวก Buster Blade Buster Dark แล้วก็ Majesty Lord of Buster นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่า deck ที่เอาชนะเลิศในซีซั่นหนึ่งได้เนี่ย มันจะเอาไปสู้กับพวก Limit Break ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย การเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นวิงเกาเบฟนะครับ ซึ่งวิงเกาเบฟเนี่ยจะช่วยให้ผม search การ์ดที่มีชื่อว่า Buster ได้ง่ายขึ้นนะครับ การ์ดในมือเนี่ยพอเล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ผมขอการ์ดเกรดหนึ่งใบอื่นดีกว่านะ ไม่อยาก ride เป็น Perfect Guard อะเสียดาย โอเคครับ อ่า ไม่แย่นะ แต่ตอนนี้เราไม่มีการ์ดเกรดสามสักใบนะครับ ดังนั้นผมอาจจะต้องใช้เอฟเฟกของวิงเกาเบฟในการ search Majesty นะ skill ทำงานย้ายตัวเองมาที่ rear guard แล้วก็ขอจบ turn แค่นี้ครับ Stand and Draw Ride skill ทำงาน call ตัวเองมาที่ rear guard ครับ แล้วยังไงต่อ Boost และโจมตีด้วย หมื่นสองพัน ตอนนี้เรากันไม่ได้นะ ไม่ป้องกันครับ Drive Trigger Check ได้แล้ว Critical Trigger โดน damage ไปสองใบตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ ใบแรกครับ ผมก็ได้เหมือนกันครับ Heal Trigger ลด damage zone ไปหนึ่งใบ แล้วก็พลังส่งให้ Vanguard ห้าพัน จบ turn นะครับ Stand and Draw ของผม หยิบการ์ดอ่า สวยโลน ผมจะได้ไม่ต้องใช้ skill วิงกาเบฟในการหา Majesty และที่เหลือก็ขาดแค่ Buster Dark ตัวเดียวนะ ใน turn นี้ผมจะขอ ride เป็น Buster Blade Spirit ละกัน พลังนี่ยืนหนึ่งหมื่นเลย แบบตึงๆจัดอะให้ Buster Blade ที่เป็น rear guard โจมตี ไม่ให้ป้องกันครับ Damage Trigger Check ไปแล้ว Perfect Guard ใบหนึ่งให้วิงเกา boost และโจมตีด้วย Buster Blade Spirit พลังโจมตีรวมก็จะเป็น หมื่นห้าพัน นะ ไม่ป้องกันครับ Drive Trigger Check ได้แล้ว Critical Trigger ส่งพลังทั้งหมดให้กับ Buster Blade Spirit ได้แล้ว Heal Trigger ใบที่สองครับ เมื่อ boost พลังให้ unit และโจมตีสำเร็จ จะสามารถนำวิงเกาเบฟเข้าสู่ soul ได้ จะสามารถหาการ์ดที่มีชื่อว่า Buster และนำขึ้นมือได้ ในที่นี้ผมจะขอเลือกเป็น Buster Dark แล้วกัน Stand and Draw หยิบการ์ด Ride Masquerade โจมตี Vanguard ครับ หมื่นสี่พัน ไม่ป้องกันแล้วกัน Drive Trigger Check ได้อีกแล้วเหรอ Critical Trigger เนี่ย โอเค Damage Trigger Check ครับ สองใบ ใบแรก ใบที่สองครับ ได้แล้ว Heal Trigger ลด damage เป็นหนึ่งใบ อ่ะ ค่อนข้างสูสีนะ มาครับ จงออกมา เมื่อพลังแห่งความมืดและแสงสว่างมารวมตัวกัน จะก่อเกิดเป็นพลังใหม่ Ride Majesty Lord Buster Masquerade ยืน เก้าพัน นะ ผมสามารถเอา Buster Blade นะมากดดันได้เลยนะ โอเคครับ ยังไม่ใช้ skill ก็แล้วกัน ใน turn นี้ก็ call Buster Dark แล้วก็ call มารอนลงมา เอาละ ให้ Buster Blade โจมตี ไม่ป้องกันครับ Damage Trigger Check ไม่มี trigger ต่อไปให้ Majesty โจมตีครับ skill ทำงานสามารถนำ Buster Blade แล้วก็ Buster Dark เข้าสู่ soul ได้นะ skill ทำงานครับ Majesty จะได้ critical เพิ่มอีกหนึ่งและพลังจะเพิ่มขึ้นอีก หมื่น แล้วก็ให้มารอน boost และโจมตีเป็น สามหมื่น โจมตีกันด้วย สามหมื่นเก้าพัน ครับ สองใบเข้านะ ใบแรกครับ ได้แล้ว Critical Trigger แต่ผมว่าไม่ควรเสี่ยงนะครับ ดังนั้นขอส่งพลังทั้งหมดให้ Buster Blade Spirit ละกัน ใบที่ สอง ครับ ไม่มี trigger อย่างที่คิดเลย อันนี้ก็ถือว่ากดดันการ์ดในมือของเลนได้พอสมควรเลยนะ ไปครับ ให้ Buster Blade Spirit โจมตี หมื่นห้าพัน สองคีครับ ไม่ป้องกัน ใบแรกครับ ได้เหมือนกันครับ Draw Trigger ตอนนี้ซูซูกาเมริเลนเนี่ยอยู่ที่ห้า damage แล้วนะ แล้วก็การ์ดในมือมีอีกห้าใบ ยังค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะ skill ทำงานครับ Superior Call Buster Dark Revenger แล้วก็ใช้ skill ของ Buster Dark นะครับ Buster Blade Spirit โดน retire ครับ แล้วก็ skill ทำงานครับ Superior Call มา โอเค ให้ Vanguard โจมตีครับ skill ทำงานพลังจะเพิ่มขึ้นอีก สามพัน นะครับ เป็น หมื่นเก้าพัน เลยนะ ได้ trigger check ใบแรก ไม่มี trigger นะ Damage Trigger Check ไม่มีเหมือนกันครับ โอเค โจมตีไม่เข้าแล้ว เพราะว่า Majesty เรานะยืน หมื่นสองพัน เลยนะ ใน turn นี้ขอ call Majesty มาเป็น rear guard แล้วก็การ์ดใบนี้ด้วยนะ ให้ Majesty ที่เป็น rear guard โจมตี Buster Dark ไม่ป้องกัน โอเค มาครับ แล้วก็ให้อัศวินเคโจมตี skill ทำงานเมื่อมี Vanguard ติดชื่อ Buster พลังจะเพิ่มขึ้นอีก สามพัน โอเค rear guard ก็หมดแล้ว ทีนี้ให้มารอน boost และโจมตีด้วย Majesty ที่เป็น Vanguard พลังรวมกันเป็น สองหมื่น แล้วก็มีสอง critical นะ กันด้วย Perfect Guard ครับ ได้ trigger check ใบที่ สอง ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยกดดันไปเรื่อยๆนะ Stand and Draw Break Ride skill ทำงานครับ Limit Break พลังจะเพิ่มขึ้นอีก หมื่น แล้วก็ทำการ Superior Call Masquerade มานะ Masquerade โจมตีครับ พลัง สองหมื่นสองพัน เลยนะ ถือว่าเยอะมากเลยครับ Damage Trigger Check ครับ ได้ Critical Trigger นะ ส่งพลังให้ Vanguard ทั้งหมดเลย Boost และโจมตีด้วย Vanguard ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ โยน Perfect Guard ไป ป้องกันสมบูรณ์แบบด้วย Isolde ได้ Trigger Check ได้ Heal Trigger ครับ ตึงกันจะจัดคู่นี้ Perfect Guard อีกแล้วอ่ะ จบ turn ละ Stand and Draw ของผม หยิบการ์ด ผมว่าใน turn นี้ผมจะเรียกเป็น Buster Blade ลงมาใช้ skill นะ จ่าย Counter Blast สองใบ ขอ retire การ์ดเกรดสองแล้วกันนะ หลังจากนั้นก็ขอ call มารอนลงมาด้วยแล้วกัน ให้มารอน boost และโจมตีด้วย Majesty ที่เป็น rear guard ครับ ไม่ป้องกัน ไม่มี trigger นะ ตัวนี้อยู่ที่ห้า damage แล้วนะ ไปครับ ให้ Vanguard โจมตี พลังโจมตี สองหมื่น แล้วก็สองคีด้วยนะ ก็รู้อยู่แล้วนะว่าต้องการด้วย Perfect Guard มาครับใบแรก ใบที่สอง ให้ K boost และโจมตีด้วย Buster Blade พลัง หนึ่งหมื่นหกพัน กันด้วย สองหมื่นหนึ่งพัน ผมว่าน่าจะรอดนะอีก turn หนึ่งอะอ่ะ ล้อ rear guard เหรอ ได้ดิ ไม่เป็นไร ขอบใจนายมาก Buster Blade หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โจมตี ขอกันด้วย Perfect Guard ใช้ skill ครับ ทิ้งการ์ดในมือไปหนึ่งใบ ป้องกันแบบสมบูรณ์แบบ ได้ trigger check ใบแรก ใบที่สองครับ ไม่มี shield โดยรวมก็น่าจะ ห้าพัน สองใบ หรือสามใบ ประมาณนี้นะ โอเค เยี่ยมเลย เรามีตัวตีสิบสองอีกใบหนึ่งนะ แต่ว่าผมขอ call Buster Blade แล้วกัน จะได้ใช้ skill ทำงาน Counter Blast สองใบ ขอ retire การ์ดเกรดสองแล้วกัน shield จะได้หายไปอีก ห้าพัน นะ มาครับ ให้ Buster Blade โจมตี พลัง หนึ่งหมื่นหกพัน นะ ป้องกันได้ สองหมื่นหนึ่งพัน ไม่เป็นไร ให้ Vanguard โจมตี สองหมื่นสองพัน คีครับ ป้องกันได้ สองหมื่นหนึ่งพัน ขอ critical ใบหนึ่งเหอะ ใบแรกครับ ใบที่สองได้แล้ว critical trigger ส่งพลังทั้งหมดให้ Vanguard โจมตีเข้านะอันนี้ เป็นสามคีครับ อ่ะ ก็ชนะ deck ที่มี limit break เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า deck เนี่ยไม่ได้ฟลุกชนะนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมดีกว่านะครับ มาครับเกมที่สองสู้กับ Dimension Police นะครับ deck นี้ก็จะเป็นแนวธีมแบบหุ่นประกอบร่างอะไรพวกเนี้ย ก็ให้ feel เหมือนพวกเซนไตพวกกันดั้มอะไรพวกนี้นะ โอเคสำหรับการ์ดในมือใน turn เนี่ยพอพลิกแพลงที่จะเล่นได้เลยนะ อ่ะ แต่ขอเปลี่ยนหน่อยละกัน Stand up Vanguard เข้า turn ครับ Stand and Draw Ride ครับ skill ทำงานย้ายตัวเองมาที่ rear guard แล้วก็จบ turn ครับ turn ของผมหยิบการ์ด โอเค มี Buster Blade ก็อุ่นใจแล้ว ใช้ skill ครับ ย้ายมาที่ rear guard ใน turn นี้ผมขอใช้เอฟเฟกของแกนสล็อตนะ นำแกนสล็อตเข้าสู่กองครับ จะสามารถนำ Buster Blade ขึ้นมือได้หนึ่งใบนะ โอเค ค่อนข้างที่จะเตรียมการเรียบร้อยแล้ว ให้วิงเกา boost และโจมตีด้วย K ไม่ป้องกัน ได้ trigger check ได้มาแล้วครับ Buster Dark Stand and Draw ครับ ride แล้วก็ call call ใช้ skill ประกอบร่าง Superior Light มาแล้วการ์ดเกรดสามโหหนักมาก เกมนี้บอกเลยว่าตึงจัด ถ้ากับ turn นี้ผมต้องเสียสี่ damage เลยนะ ใบแรกครับ แล้วก็ให้ rear guard โจมตีไม่ป้องกันครับ Damage Trigger Check ใบที่ สองละ โอเค ให้ Vanguard โจมตีครับ สองหมื่นสี่พัน สองคีใบแรก ใบที่ สอง ครับ Damage Trigger Check ใบที่ สาม ใบที่ สี่ ครับ สี่ damage รัวๆ Stand and Draw มีการ์ดแค่สองสองใบนะ ผมเอาเป็น Buster Blade แล้วกัน จบลุกขึ้นมาลากอวตารของฉัน ride Buster Blade skill ทำงาน Counter Blast สองใบ retire rear guard หนึ่งใบครับ แล้วก็ call Buster Blade ลงมาด้วย skill ทำงานครับ Counter Blast สองใบเหมือนกัน ขอ retire การ์ดหนึ่งใบครับ จากนั้นให้วิงเกล boost แล้วโจมตีด้วย Buster Blade ไม่ป้องกัน Drive Trigger Check ไม่มี trigger นะ Damage Trigger Check ไม่มีเหมือนกันครับ skill ของวิงเกลทำงาน สามารถนำการ์ดที่มีชื่อว่า Buster หนึ่งใบขึ้นมือได้นะ ผมขอเลือกเป็น Buster Blade Spirit ละกัน อันนี้ก็โจมตีไม่เข้าแล้ว จบ turn ไหมครับ Stand and Draw Call ครับ Call skill ทำงาน เพิ่มพลังให้ Vanguard ครับ skill ทำงานครับ Critical บวกหนึ่งโจมตีมา โดนไปสี่ damage แล้วอะต้องการซะหน่อย ป้องกันครับ พลังหนึ่งหมื่นเก้า ป้องกันด้วยอีโซเด Perfect Guard ครับ Check the Drive Trigger ใบแรก ใบที่ สอง ครับ Heal Trigger แต่ว่าเราโดนไปสี่ damage แล้วไง เขาเลยไม่ได้ heal นะ แล้วก็ให้ rear guard โจมตีครับ สองหมื่นหนึ่ง ถ้าจะกันเนี่ยคือต้องใช้การ์ดในมือเยอะมากเลย ขอไม่กันดีกว่า Damage Trigger Check ครับ Stand and Draw ride เป็น Majesty Call เราจะยังไม่ใช้ skill นะ เพราะว่าตอนนี้การ์ดเราเหลือน้อยมากนะ ถ้าเราดูด Buster Blade แล้วก็ Buster Dark เข้าสู่ soul เนี่ย การ์ดเรานะจะยิ่งเหลือน้อยนะทำให้เรากันยากขึ้นนั่นเอง ก็เล่นตามนี้ไปก่อนละกัน ให้ Buster Blade โจมตี rear guard นะ แล้วก็ให้ Vanguard โจมตีครับ ไม่ป้องกัน Check the Drive Trigger ใบแรกครับ ใบที่ สอง ไม่มี trigger เลย Damage Trigger Check ได้ Critical Trigger ส่งพลังให้ Vanguard เราก็โจมตี rear guard ใบนี้แล้วกัน ลดแนวหน้าของอีกฝ่ายหนึ่ง เธอน่าจะได้กันง่ายๆขึ้น ผมว่าค่อนข้างโอเคแล้ว Stand and Draw Call ให้ หมื่นห้าพัน โจมตี อันนี้ไม่มี skill แล้วนะ ก็คือคีเดียวครับ ขอกันด้วย สองหมื่นห้าพัน ละกัน สองใบเข้าครับ ได้ trigger check ได้แล้ว draw trigger ส่งพลังให้ rear guard ห้าพัน ใบที่ สอง ครับ ไม่มี trigger โอเค ขอกันด้วย Allow Buster O แล้วก็ให้ Buster Blade ไป intercept อ่ะ อย่างน้อยก็รอดมาได้นะ Stand and Draw ใช้งาน skill แกนสล็อตครับทำให้ผมสามารถหยิบ Buster Blade จากกองการ์ดขึ้นมือได้หนึ่งใบ เดี๋ยวลงมาลอนมาช่วย boost ดีกว่า แล้วก็ลง Buster Dark ลงมาด้วย ให้ Buster Blade โจมตี rear guard ให้ Majesty โจมตี skill ทำงานครับนำ Buster Blade แล้วก็ Buster Dark เข้าสู่ soul พลังจะเพิ่มขึ้นอีก สองพัน critical บวกหนึ่ง แล้วก็ skill ทำงานครับ พลังจะเพิ่มขึ้นอีก หมื่น มารอน boost ให้อีก แปดพัน ครับ สามหมื่นสองพัน คีครับ กันด้วย สามหมื่นห้าพัน ใบเดียวเข้านะ ใบที่ สอง ไม่มี trigger เสียดายจังเลย ให้ Buster Blade Spirit โจมตี ไม่ป้องกัน Damage Trigger Check ได้ draw trigger ค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรเลยนะเกมนี้ Stand and Draw ครับ ให้ Vanguard โจมตี หมื่นห้าพัน โจมตี หมื่นห้าพัน ผมว่าต้องสละทุกอย่างแล้ว อาจจะต้องการด้วยสองใบเลยนะ ขอกันด้วย หมื่นเจ็ดพัน ละกัน ใบเดียวคือเข้าเลย มา ใบที่สองครับ เยี่ยม เยี่ยมเลย สวยครับ มาครับ Stand and Draw พอ turn นี้น่าจะจบได้นะ โอเค มา ลุยกันเลย ใบที่ห้าแล้วนะ ให้ Vanguard โจมตีครับ พลังโจมตี สองหมื่น แล้วก็สอง critical กันด้วย สามหมื่น เลยเหรอ ใบแรกครับ ใบที่สอง ไม่มี trigger เสียดายจังเลย มา ใบสุดท้ายละ skill ทำงานพลังเพิ่มขึ้นอีก สามพัน เป็น หมื่นสองพัน กันด้วย หมื่นห้าพัน สุดว่ะ รอบนี้มันสุดมากเลยอะ Stand and Draw call ครับ Vanguard โจมตีครับ หมื่นห้าพัน save save ไปก่อนละกัน Perfect Guard ครับ drop Majesty ไป ป้องกันสมบูรณ์แบบ ใบแรกครับ ใบที่สอง ไม่มี trigger นะ โจมตี Vanguard ครับ skill ทำงานครับ พลังจะเพิ่มขึ้นอีก สามพัน รวมเป็น หมื่นแปดพัน Intercept ครับ โอ้ย รอดไป turn นี้ Stand and Draw ของผม งั้น call แกนสล็อตมา อีกใบครับ แล้วก็การ์ดใบนี้ครับ ยูนิคอร์น skill ทำงานครับ จะเพิ่มพลังให้เพื่อนได้อีก สองพัน เลยนะ ขอมอบพลังให้แกนสล็อต ให้ยูนิคอร์น boost แล้วโจมตีด้วยแกนสล็อต พลังโจมตี หมื่นเจ็ดพัน ไม่ป้องกัน โอเค โห เกมนี้นึกว่าจะแย่ซะแล้ว อีกฝ่ายลงเกียร์สามได้ไวมากเลยอ่ะ แล้วก็กดดันสองคีสองคีเราอ่ะ นึกว่าจะเอาตัวไม่รอดซะแล้วสำหรับ deck นี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาย Blaster นะ deck นี้ผมจัดขึ้นมาเองเลยนะ พอใช้ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ดีมากนะ เพราะว่ามันไม่มีตัว limit break เลย ค่อนข้างที่จะใช้ยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับ deck นี้ โอเคครับ ทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณเท่านี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ขอไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ไหมอ่ะ สักคนละหนึ่งไลค์ก็ยังดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปออกมาให้รับชมกันนะครับ เอาล่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ